ตอนที่ 14 หลังจากที่อาจารย์เซียรู้ว่าโมเยก็พัฒนาเป็นจิ้งจอกเก้าหางแล้ว เขาก็พูดขึ้นว่าตัวอ่อนสัตว์วิญญาณที่กลุ่มพันธมิตรวิญญาณตามหามาโดยตลอดก็อยู่กับพระเอกจริงๆ เขาก็หมายถึงโมเยนั่นเอง และเขาก็พูดต่อว่าไข่มังกรเขียวก็อาจจะอยู่กับพระเอกด้วย และจากนั้นอาจารย์เซียก็บอกให้ชายเสื้อคลุมไปตามนักฆ่าระดับสูงมา และไปพบกับเขาที่เจียเฉิง และเขาก็ขี่เสือบินออกไป เขาก็กำลังจะไปจับตัวพระเอกนั่นเองตัดภาพมาที่พระเอกเขาก็กำลังให้พลังอสูรฝันร้ายสีขาวอยู่ แต่เขาก็สัมผัสได้ว่าโมเยกับอสูรฝันร้ายก็มีเรื่องกัน เขาจึงเข้าไปดูในห้องวิญญาณ โมเยกับอสูรฝันร้ายก็กำลังประจันหน้ากันอยู่ พระเอกที่เห็นแบบนั้น เขาก็คิดในใจว่าตั้งแต่เด็กโมเยก็พยายามปกป้องเขาจากอสูรฝันร้ายสีขาว และตอนนี้โมเยก็อยู่ระดับผู้บัญชาการแล้ว เขาก็เลยกล้าตอบโต้กับอสูรฝันร้าย แต่ทันใดนั้นเองมันก็มีพลังโจมตีมาใส่พระเอก มันก็เป็นลูกหลงจากการต่อสู้ของโมเยกับอสูรฝันร้ายนั่นเอง พระเอกก็รีบบอกให้พวกมันหยุด และเขาก็บอกอสูรฝันร้ายว่าตอนนี้เจ้าก็ยังไม่ต้องการพลังวิญญาณมากนักข้าจะลดการกินพลังวิญญาณของเจ้า 20% แต่อสูรฝันร้ายก็ไม่พอใจ มันก็พุ่งเข้าไปหาพระเอก แต่พระเอกก็ขยายร่างเป็นขนาดใหญ่ และสัตว์วิญญาณทุกตัวก็มาหนุนหลังพระเอกอีก ทำให้อสูรฝันร้ายก็ต้องยอม จากนั้นพระเอกก็พูดขึ้นว่าการที่ข้าควบคุมอสูรฝันร้ายได้ มันก็จะทำให้ผนึกวิญญาณที่อาจารย์เซียตั้งเอาไว้อ่อนแอลง ตัดกลับมาทางด้านนอก มันก็มีหญิงสาวคนหนึ่งลอบเข้ามาในห้องของพระเอก แต่พระเอกที่ซ่อนตัวอยู่ก็ออกมาล็อกนางเอาไว้ และถามนางว่าเจ้าเป็นใคร แต่พอพระเอกดูหน้านางชัดๆ เขาก็จำนางได้ นางก็เป็นเจ้าหญิงนั่นเอง เจ้าหญิงก็ทำการถอดหน้ากากออก และนางก็บอกว่าการกลายพันธุ์ของจิ้งจอกเก้าหางในวันนี้ทำให้คนก็ตกใจกันทั้งเมือง เกิดความไม่สงบ แต่ทันใดนั้นเองทหารก็เดินผ่านมาทางห้องพวกเขา พระเอกก็เลยคว้าเจ้าหญิงไปหลบ มันก็ทำให้เจ้าหญิงเขินเล็กน้อย แต่นางก็รีบผลักพระเอกออกและบอกว่าเจ้าทำอะไรไร้สาระ แต่พระเอกก็บอกว่าข้าแค่อยากถามว่าท่านมีเรื่องอะไรถึงมาหาข้ายามดึก เจ้าหญิงก็บอกว่าข้าขอดูจิ้งจอกเก้าหางของเจ้าก่อนได้ไหม พระเอกที่ได้ฟังเขาก็เรียกโมเยออกมา เจ้าหญิงก็ทำการอุ้มโมเยและบอกว่าข้าก็ไม่สามารถซ่อนโมเยจากกลุ่มพันธมิตรวิญญาณได้ อาจารย์เซียก็เช่นกัน ข้าแนะนำให้เจ้าฝากไว้กับข้าก่อนดีกว่า ถ้าหากเจ้าแข็งแกร่งกว่านี้แล้วข้าจะคืนให้เจ้าเอง แต่โมเยก็ไม่อยากอยู่กับเจ้าหญิง เขาก็กระโดดไปหาพระเอก พระเอกก็เลยตอบเจ้าหญิงว่าขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือ แต่โมเยก็ให้คำตอบท่านแล้ว เจ้าหญิงก็เข้าใจ ต่อมาพวกทหารก็กำลังไล่ตามอะไรบางอย่างอยู่ และพวกเขาก็ไปดักหน้าสิ่งนั้นเอาไว้ได้ ทำให้มันก็ยอมปรากฏตัวออกมา มันก็เป็นพระเอกที่ใช้พลังพรางตากำลังจะหลบหนีนั่นเอง พระเอกก็พาเจ้าหญิงไปด้วยเพื่อเป็นตัวประกัน ทหารที่เห็นแบบนั้นมันก็บอกพระเอกว่าเจ้ากล้าดียังไง แต่พระเอกก็บอกมันว่าอย่าเสียงดังพอโมเยก็อาจตกใจเผลอไปทำร้ายเจ้าหญิงโมเยก็ทำท่าเหมือนจะโจมตีเจ้าหญิงด้วยมันก็เป็นแผนการของพระเอกนั่นเองจากนั้นเจ้าหญิงก็บอกให้พวกทหารปล่อยพระเอกไปแต่ทหารก็ไม่ยอมเจ้าหญิงก็เลยบอกว่าพวกเจ้าไม่กลัวข่าวมันแพร่ออกไปหรอว่าเจ้าหญิงแห่งราชวังฝันร้ายก็ถูกลักพาตัวทำให้พวกทหารก็ต้องยอมปล่อยให้พระเอกไปในที่สุดจากนั้นทหารก็บอกชายเสื้อคลุมที่ขี่เสือบินว่ารีบไปรายงานอาจารย์เซียชายเสื้อคลุมก็รับทราบและเขาก็ขี่เสือบินออกไปทางด้านของพระเอกเขาก็หนีมาถึงที่แห่งหนึ่งเขาก็มาส่งเจ้าหญิงไว้ที่นี่และเขาก็ขี่กวางวิ่งออกไปและหลังจากที่พระเอกออกไปทหารก็วิ่งตามมาทันและมันก็บอกเจ้าหญิงว่าท่านรอตรงนี้ก่อนกำลังเสริมกำลังตามมาและมันก็ไล่ตามพระเอกออกไปเช่นกันตัดภาพมาที่อาจารย์เซียชายเสื้อคลุมก็มารายงานเขาว่าเมื่อคืนนี้พระเอกก็หนีออกจากเมืองเจเฉิงมุ่งหน้าไปที่ป่าสุสานตะวันตกอาจารย์เซียที่ได้ฟังเขาก็บอกกลุ่มชายเสื้อคลุมว่าไปจับพระเอกเป็นๆมาให้ได้และพวกเขาก็ขี่เสือบินออกไปตัดกลับมาที่พระเอกเขาก็กำลังถูกอสูรฝันร้ายสีน้ำเงินกับนกไล่ตามอยู่และอสูรฝันร้ายกับนกก็โจมตีใส่พระเอกอย่างต่อเนื่องพระเอกก็คิดในใจว่าถ้าหากทหารคนนี้ยังไม่เลิกตามเขาอาจารย์เซียก็จะตามมาทันอย่างแน่นอนแต่ทันใดนั้นเองพระเอกก็หนีมาเจอกับทางตันหน้าผาแห่งหนึ่งทำให้ทหารก็ตามมาทันและมันก็ใช้เถาวัลย์ตะข่ายไปจับพระเอกเอาไว้แต่โมเยก็ใช้ไฟเผาตะข่ายช่วยพระเอกหลุดออกมาได้ทหารที่เห็นแบบนั้นมันก็ดูถูกพระเอกว่าจิ้งจอกเก้าหางก็ทรงพลังมากไม่คู่ควรกับเจ้ายอมไปกับข้าซะดีๆแต่พระเอกก็ไม่ยอมอยู่แล้วเขาก็กระโดดลงไปในเหวลึกแต่ทหารก็ไม่ยอมเหมือนกันมันก็ขี่นกตามพระเอกลงไปแต่มันก็เป็นแผนการของพระเอกระหว่างที่ทหารกำลังบินลงเป็นเป้านิ่งนั่นเองพระเอกก็สั่งให้โมเยใช้ท่าอุกกาบาตโจมตีใส่ทหารอย่างจังจัดการมันลงไปได้และในเวลาต่อมาอาจารย์เซียก็ตามมาเจอกับร่างทหารที่ถูกจัดการเขาก็พูดขึ้นว่าพระเอกก็สามารถจัดการปรมาจารย์วิญญาณได้หรือว่าข้าก็อาจจะประมาทพระเอกเกินไปและหลังจากที่เขาพูดเสร็จเขาก็สั่งให้ชายเสื้อคลุมแบ่งเป็นกลุ่มละ2คนแยกย้ายกันไปตามหาพระเอกกลุ่มเสื้อคลุมก็รับทราบและรีบออกไปแต่กลับมาที่พระเอกพวกเขาก็มาดื่มน้ำที่ลำธารแห่งหนึ่งและเขาก็พูดขึ้นว่าหากไม่มีเจ้ากวางพวกเขาก็คงจะหลงทางกันเพราะเจ้ากวางก็เคยอาศัยอยู่ในเขาวงกตมาก่อนทำให้มันก็สามารถนำทางได้และจากนั้นพระเอกก็ขี่กวางขึ้นไปบนยอดไม้เพื่อดูเส้นทางและเขาก็คิดถึงคำพูดที่พ่อของเขาเคยเล่าถึงป่าแห่งหนึ่งมันก็สวยงามมากและที่นั่นก็มีสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากมายและพระเอกก็สั่งให้เจ้ากวางนำทางไปที่ป่าแห่งนั้นในเวลาต่อมาพระเอกก็เดินทางมาถึงที่แห่งหนึ่งแต่กลุ่มชายเสื้อคลุม2คนก็มาเจอเขาแต่พระเอกก็สั่งให้กวางใช้ภาพลวงตาแยกร่างเป็นสองร่างหลอกล่อพวกมันออกไปและเขาก็พูดขึ้นว่าโชคดีที่สองคนนี้ก็ยังไม่ถึงระดับปรมาจารย์วิญญาณน่าจะจัดการไม่ยากและพระเอกก็ไล่ตามชายเสื้อคลุมคนหนึ่งออกไป ทางด้านของชายเสื้อคลุมร่างที่มันไล่ตามมาก็หายไปมันก็เลยจะหันหน้ากลับแต่มันก็หันมาเจอกับพระเอกมันก็เลยเรียกสัตว์วิญญาณของมันออกมาก็เป็นปีศาจหินกับภูตน้ำแข็งพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็สั่งให้โมเยแยกร่างเข้าไปโจมตีใส่ชายเสื้อคลุมแต่มันก็ใช้กำแพงน้ำแข็งป้องกันเอาไว้ได้แต่โมเยก็ใช้พายุไฟโจมตีไปอีกครั้งทำให้ปีศาจหินกับภูตน้ำแข็งก็ถูกจัดการชายเสื้อคลุมที่เห็นแบบนั้นมันก็คิดจะหนีแต่พระเอกก็ไม่ยอมเขาก็สั่งให้กวางโจมตีต้นไม้ล้มขวางทางชายเสื้อคลุมเอาไว้และโมเยก็ใช้ไฟโจมตีใส่ชายเสื้อคลุมอย่างจังจัดการมันลงไปได้อย่างง่ายดายแต่การโจมตีครั้งนี้ของพระเอกมันก็ทำให้ชายเสื้อคลุมอีกคนหนึ่งเห็นตำแหน่งของเขาและชายเสื้อคลุมก็ตามมาโจมตีใส่พระเอกอย่างต่อเนื่องจากทางด้านบนแต่พระเอกก็ขี่กวางขึ้นไปบนยอดไม้และเขาก็เก็บกวางเข้าไปและเรียกปีศาจต้นไม้ออกมาตั้งค่ายกลเถาวัลย์เอาไว้พอชายเสื้อคลุมมาถึงตำแหน่งค่ายกลเถาวัลย์ก็พุ่งขึ้นมาโจมตีใส่ชายเสื้อคลุมแต่มันก็มีขึ้นพลังมาตัดเถาวัลย์ช่วยชายเสื้อคลุมเอาไว้ได้มันก็เป็นฝีมือของอาจารย์เซี่ยนั่นเองและหลังจากที่อาจารย์เซี่ยมาถึงเขาก็เรียกสัตว์วิญญาณของเขาออกมามันก็มีชื่อว่าปีศาจแห่งความฝันและมันก็อยู่ถึงระดับกษัตริย์ขั้นกลางแล้วพระเอกที่เห็นแบบนั้นเขาก็ตกใจเป็นอย่างมากและเขาก็คิดในใจว่าสัตว์วิญญาณที่เขามีก็ไม่สามารถสู้ได้แน่แต่ทันใดนั้นเองอาจารย์เซียก็สั่งให้ปีศาจแห่งความฝันโจมตีใส่พระเอกแต่ปีศาจต้นไม้ก็ใช้เถาวัลย์ป้องกันเอาไว้แต่มันก็ป้องกันไม่ได้ทำให้มันก็โดนการโจมตีอย่างจังล้มลงไปจากนั้นอาจารย์เซียก็บอกพระเอกว่าข้ามีข้อเสนอให้เจ้าสองทางสู้จนตัวตายกับจิ้งจอกเก้าหางของเจ้าที่นี่หรือว่าจะเหมือน4 ปีที่แล้วลิ้มลองการโดนจ่อจิตวิญญาณและอาจารย์เซียก็สั่งให้ปีศาจแห่งความฝันโจมตีใส่พระเอกอีกครั้งทำให้พระเอกก็ล่วงตกลงไปจบตอนที่14